บอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์วันเสาร์ที่ 28 ตุลาคม 2566 นะครับ บอลเดี่ยววันนี้อยู่ในศึกเอลกลาซิโกนะลาลีกาสเปนครับ บาร์เซโลนาเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรอัล มาดริดนะครับ เตะเวลา 3 ทุ่ม 15 นะครับ ก็เป็นบอลเร็วเหมือนกันนะ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ก็ยังคงไม่นอนนะฮะวันเสาร์นะครับสองสันแล้วก็ดูบอลไปด้วยวันนี้ บอลค่อนข้างเยอะมากๆเลยทีเดียวดังนั้นต้องนะครับจับให้ดีๆนะ ถ้ารวนไปหมดนี่โดนกันแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปผลบอลกัน แล้วก็มีกิจกรรมเช่นเคยนะครับก่อนอื่นขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ยังคงให้การสนับสนุนช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์ นะครับก็หวังว่าช่องของผมเนี่ยจะไปหมื่นวิวให้เพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะครับช่วยกันดันนิดนึงรวมถึง นะครับYouTube ด้วยนะให้ AI มาจับหน่อยนะหวังว่าจะไปกันบ้างนะครับก็ห่างหายกันไปหลายวันแล้วก็วันนี้ตื่นสายด้วยขออภัยด้วยนะครับก็ไปลุ้นกันต่อนะครับเช่นเคยครับร่วมกิจกรรมทายผลบอลคู่นี้ครับทายถูกรับฟรี100 บาทคอมเมนต์ล่างคลิปแล้วก็อย่าลืมนะครับที่สำคัญเลยคือ ติดแฮชแท็กบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์แล้วก็อย่ามีการแก้ไขนะครับถ้าคุณจะแก้ไขลบและโพสต์ใหม่ดีกว่านะสำหรับเพื่อนๆนะครับ ผลบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาครับแฮตทริกเหมือนกันนะช่วงนี้ผมต้องยอมรับว่าผมลุ่มๆดอนๆจริงๆครับสเปอร์จากที่จะกินเต็ม นะครับก็ได้แค่หู คิโรน่านะครับในช่วงท้ายเกมเลยนะ top form จริงๆครับนะเวลานี้นะครับแล้วก็โบคุ้มครับใน เอาเสมอ2-2ก็ถือว่าเจ้าไปนะดังนั้นเมื่อวานใครกดสเต็ป3ก็อาจจะบวกกันไปนิดหนึ่ง นะเดี๋ยววันนี้นะครับเป็นวันเสาร์ก็หวังว่าจะทำเงินได้เช่นเคยนะครับไปลุยกันเลยสำหรับผลบอลคู่นี้ครับ บาร์เซโลนาเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรอัล มาดริดนะครับเตะที่แคมป์นูนะ 3 ทุ่ม 15 นะครับอย่าพลาดเลยคู่นี้กำลังอยู่ในช่วงที่เมามันกันเลยทีเดียว นะครับบาร์ซ่าอยู่อันดับที่3ครับส่วนมาดริดอยู่อันดับที่2เจ้าบ้านนะครับยังคงไม่แพ้ใครนะปีนี้นะครับทำผลงานได้ดีพอสมควรเกมในบ้านเนี่ย5จาก10นัดเนี่ยชนะรวดมาเลยนะครับ5เกม แล้วก็ นะครับยิงได้ถึง12ประตูเสียแค่2ประตูเท่านั้นครับดังนั้นเกมในบ้านของบาร์เซโลนาณเวลานี้ค่อนข้างที่จะดีจัดๆเลยทีเดียวนะครับส่วนเกมเยือนชนะ2เสมอไป3เกมนะเกมเยือนอาจจะล่อแร่นิดนึงนะครับส่วนเรอัล มาดริดครับ8จาก10เกมเนี่ยชนะมาเลยนะครับซึ่งเป็นเกมในบ้านชนะ4เกมครับเกมเยือนเนี่ยเล่นไป6เกมนะชนะ4เสมอ1แพ้ไป1ดังนั้นนะครับสูสีกันพอสมควรสำหรับฟอร์มในบ้านนอกบ้านก็เป็นมาตรฐานของทั้งคู่อยู่แล้วที่ตอนนี้เนี่ยทำไว้ได้ดีพอสมควรเลยนะครับก็ทุกซีซั่นอาจจะออกมาใน รูปเกมแบบนี้อยู่แล้วนะครับสำหรับทั้งคู่นะก็ถือว่า นะครับอยู่ในมาตรฐานของทีมที่ดีพอสมควรทั้งคู่เจอกันเนี่ยทั้งหมด10นัดหลังสุดเป็นทางด้านของ บาร์ซ่าอาจจะเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ไป 3 นะครับแล้วก็ทำเงินได้ดีด้วยเมื่อเจอกับเรอัล มาดริดนะครับนัดล่าสุดเป็นเกมกระชับมิตรครับเอาชนะไปได้ 3-0 ครับก่อนหน้านี้เป็นเกม สเปนครับนะหรือโคปาเดเรเนี่ยนะครับแพ้ไป 4-0 นะ แล้วก็ก่อนหน้านี้แพ้ชนะนะครับบาร์ซ่าชนะชาบี้นะครับเข้ามาคุมทีมตั้งแต่ปี 2021 เนี่ยนะครับเล่นมา 2021 22 23 ผลงานนะครับเมื่อเจอกับเรอัล มาดริดเนี่ยเจ้าตัวทำได้ดีไว้พอสมควรเลยนะครับ10 นัดหลังสุดนี่แหละนะที่เจ้าตัวเข้ามาคุมทีมนะครับตั้งแต่ 2021 ตั้งแต่ตอนนี้ประมาณนี้นะครับก็ถือว่า โดดเด่นพอสมควรนะแต่ก็ไม่ได้แบบว่าดีปี๊ดชนะยาวมาเลยมันก็ไม่ใช่นะฮะแต่ก็ยังมีผลงานที่ดีพอสมควรนะครับถ้าเกมในบ้านเนี่ยตั้งแต่ 2021 เป็นต้นมาเนี่ยนะครับอาจจะ สวิงนิดหนึ่งนะไม่ชนะทั้งหมดนะครับแต่ว่าก็ยังโอเคกันอยู่นะสำหรับทั้งคู่นะครับฟอร์มของบาร์เซโลน่านัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งไปเตะ UCL มานะครับเอาชนะไปได้2-1 นะแต่ว่าในการทำเงินตอนนี้เนี่ย3เกมหลังอาจจะล่อแร่นิดนึงนะครับชนะบินเบาแค่ 1-0 นะครับแล้วก็เสมอกานาดาด้วยในเกมเยือนนะครับซึ่งเกมเยือนก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยที่จะสู้ดีนักสักเท่าไหร่เหมือนกันครับสำหรับบาร์เซโลน่าแต่ภาพรวมแล้วก็ยังคงโอเคครับ10 นัดหลังสุดไม่แพ้ใครเลยนะสวยงามจริงๆนะครับนัดล่าสุดที่เจอกับบินเบาเนี่ยไปดูนะครับ คะแนนของนักเตะกันหน่อยซึ่งเป็นในลีกนะฮะก็เป็นเจ้าฟิลิกนะครับได้คะแนน top form ครับ 8.4 เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ ทางด้านของเฟอรันตอเรสนะครับโรเปสกุนโดกันโรเมรูกาบี้นะครับกาเซโรคิเซนเซนมาติเนสเบลเดนะครับสเตสเตเกนนะก็มีการสลับสับเปลี่ยนนักเตะหลายตัวเหมือนกันนะครับก็ ต้องดูนะว่าวันนี้เนี่ยใครจะได้ลงกันมาบ้างนี่นะครับตัวเก่งน้องใหม่อย่างทางด้านของรามินเยอรมันเนี่ยนะครับเยอรมันก็ นะครับเจ้าหนุ่มมหัศจรรย์นะเขาว่าอย่างนั้นก็ต้องตามดูฟอร์มกันนิดนึงนะครับว่าจะออกมาในทางฝั่งไหนกันบ้างแต่ภาพรวมแล้วก็ยังโอเคนะครับสำหรับทางด้านของบาร์เซโลนานะเป็นเกมที่บุกนะครับริมเส้นสักนิดหนึ่งนะสำหรับเกมที่ผ่านมาแล้วก็จบสกอร์ในแดนกลางก็ถือว่า ใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วนทางด้านของฟอร์มของเรอัล มาดริดนะครับนัดล่าสุดเตะ UCL มาเช่นเดียวกันครับชนะบาก้า 2-1 นะเจ้าราคาไปก่อนหน้านี้นะครับก่อนไปเตะเนี่ยในลีกเสมอเซบีย่ามานับ10นัดหลังสุดแพ้ให้กับแอตมาร์เกมเดียวเท่านั้นเองนะซึ่งเป็นเกมในลีกนะครับดังนั้นภาพรวมแล้วก็ไม่ได้แย่นะครับสำหรับเรอัล มาดริดของ นะฮะ ไอ นะครับเบอร์นิดนึงนะผมมองว่ามันก็ยังคงดีอยู่มาตรฐานของทีมทั้ง2ทีมเนี่ยก็ยังคงใช้ได้นะครับเดี๋ยวต้องดูเรื่อง line up ครับถ้าเทียบตำแหน่งต่อตำแหน่งเนี่ยมันจะออกมาในรูปแบบไหนกันบ้างดังนั้นภาพรวมแล้วผมไม่ห่วงหรอกครับฟอร์มของทั้ง2ทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีนะครับแล้วก็ผลงานที่เจอกันอาจจะพลิกไปพลิกมาครับทำให้ราคาวันนี้เนี่ยออกมาเสมอครบครึ่งนะครับบาร์เซโลนาต่อแต่ตอนนี้ไหลลงแล้วถ้าไหลลงแบบนี้เนี่ยไหลส่งให้ทางด้านของเรอัลมาดริดพอสมควรโอกาสจบเสมอค่อนข้างสูงครับจ่ายแค่ 3.10 แค่นั้นเองสูงต่ำเปิดถึง3ลูกนะครับต้องไปวัดกันดูนะ สำหรับเกมในวันนี้ผมเชื่อว่าน่าจะมันอยู่แล้วนะครับสำหรับเอลกลาซิโก้ในทุกแมตช์ แล้วก็ถ้าพูดถึงความได้เปรียบเนี่ยนะครับถ้าราคาออกมาแบบนี้ไม่มีใครได้เปรียบนะฮะวัดกันสูสีกันเลยทีเดียวครับสำหรับราคาที่ออกมาส่วนบาร์เซโลนาเล่นราคาเสมอครบครึ่งแบบนี้ในบ้านไม่ค่อยสู้ดีนะครับเช่นเดียวกับเรอัลมาดริดที่ออกไปเยือนก็ไม่ได้โดดเด่นเลยฮะสำหรับราคาแบบนี้ นะฮะเสมอครบครึ่งแบบนี้อันตรายสำหรับทั้งคู่เหมือนกันนะครับดังนั้นก็ต้องอยู่ที่ว่าใครจะไปฝั่งไหนนะโอกาสจบเสมอค่อนข้างมีสูงจริงๆนะครับส่วนบาร์ซ่าครับจะเจองานหนักเลยครับเกมหน้าจะเจอโซซิดาดนะครับเรอัลมาดริดเจอราโยนะครับก็ ถ้าพูดถึงความหนักน่าจะเป็นบาร์ซ่ามากกว่านะครับตัวบาดเจ็บอาจจะมีเพิ่มเติมเข้ามาครับเรวันดรอฟสกี้นะครับเปโดโรเปสบรอ ก็ต้องไปดูกันครับว่าวันนี้ใครจะลงกันบ้างนะครับเดี๋ยวไปเช็คดูกันนิดนึงครับสำหรับทางด้านของ line up ผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงครับเจ้าเฟลิกซ์เฟอร์รันตอเรสครับเยอรมันยืนหน้าเป้านะครับ3ตัวนะเกมในแดนกลางก็มีกาบี้นะครับโรเมโร นะฮะแล้วก็กุนโดกันครับ ฝั่งขวาในแดนหลังเป็นเจ้ากอนเซโลนะครับฝั่งซ้ายบาลเด้ครับผู้เซนเตอร์ฮาร์เป็นมาติเนสกับอาราโจผู้รักษาประตูเป็นเดสเตเกนนะครับถือว่าแผงหลังก็ยังคงรักษามาตรฐานได้ดีนะครับจะเปลี่ยนแค่ตำแหน่งนะแผงหน้านะซึ่งตัวบาดเจ็บนะครับเปรดี้นะครับแฟรงกี้เดยองนะครับเรวันดอฟสกี้ราฟินยานะครับโรเบเตอร์รวมถึงทางด้านของกุนเด้นะฮะอาจจะไม่พร้อมสำหรับเกมนี้เหมือนกันครับส่วนเรอัลมาดริดนะครับก็ไปดูนะครับว่าเกมนี้เนี่ยเขาจะเป็นยังไงครับโรดิโก้ยืนหน้าเป้าครับเวเนซุสจูเนียร์ครับจูดเบอริงแฮมขาดไม่ได้ครับชัวเมนนี่นะฮะเวอร์วาเด้ถ้าเป็นตำแหน่งนี้ผมว่าน่าจะต่ำลงไปนิดหนึ่งนะฮะโทนี่โครสนะครับ แผงหลังเป็นกามาเวนก้าครับคาวาคาวขนาดฝั่งขวาครับลูดิเกอร์ยืนเซนเตอร์ฮาฟกับเจ้า อาราบ้านะครับเดวิดอาราบ้าแล้วก็ผู้รักษาประตูเป็นเกป้านะครับส่วนตัวไม่พร้อมก็น่าจะเป็นคูตัวที่เจ็บไปนานแล้วรวมถึงมิลิเตาด้วยผมคิดว่าถ้าความพร้อมเนี่ยเรอัลมาดริดอาจจะดูดีกว่านิดนึง นะเอาจริงๆอ่ะแล้วก็ถ้าเทียบตำแหน่งต่อตำแหน่งนะครับในแดนหน้าจูดเบอริงแฮมนี่เอาไม่อยู่ผมคิดว่าวันนี้มีโอกาสเบิกสกอร์ด้วยสำหรับจูดเบอริงแฮมนะครับส่วนบาร์เซโลนาก็ ดูไปมันจะยิงไม่ได้แต่มันก็เบิกสกอร์ได้อย่างต่อเนื่องนะฮะดังนั้นก็เดี๋ยวดูกันนิดนึงนะครับว่าทั้งคู่เนี่ยสถิติออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ในแง่ของการเบิกสกอร์เนี่ยบาร์เซโลนา22ฮะ เรอัลมาดริด21นะครับ shoot per goal เนี่ยเรอัลมาดริดดูดีกว่าบาร์เซโลนานะก็คือ1เกมเนี่ยสร้างสรรค์โอกาสทำได้ดีกว่านะครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลก็ต้องบอกว่าบาร์เซโลนาเน้นครองบอลอยู่แล้วนะครับถึง 69.3% ครับส่วนเรอัลมาดริด57นะฮะส่วนเปอร์เซ็นต์การผ่านบอลทั้งคู่ดูดีเท่ากันเลยนะครับ 89.8 กับ 89.6 นะครับก็ เยี่ยมยอดพอๆกันครับมันวิ่งเบียดกันมาจริงๆครับส่วนเรตติ้งนะครับเรอัลมาดริดดีกว่าแค่ 0.01 นะฮะดังนั้นวันนี้ผมเลยมองว่าโอกาสมันจบเสมอค่อนข้างสูงจริงๆอยู่ที่ว่าใครจะพลาดก่อนนะครับถ้าเสียงเชียร์ต้องยกให้คัมนูแหละฮะ แต่ถ้าพูดถึงตัวผู้เล่นความพร้อมกว่านิดนึงน่าจะอยู่ที่เรอัลมาดริดนะฮะนะตอนนี้ นะครับมันก็ดีกว่ากินกันไม่ลงจริงๆนะครับก็ต้องไปลุ้นกันดูสไตล์ของทั้งคู่นะฮะการจบสกอร์ต้องดูผู้เล่นกันนิดนึง นะครับว่าใครจะออกมาดีกันบ้างนะฮะการยิงประตูนะตอนนี้เนี่ยจูดเบอริงแฮมนำมาเลยนะครับ8ประตูนะมีเจ้ากอนเซโลยิง2นะครับกริสมันจากแอตเลติโกมาดริดนะครับแล้วก็เรอัลมาดริดมันเฉลี่ยกันยิงอ่ะนะครับ น่าจะไปแล้วอินเทอร์เน็ตผม <laughs> ก็ต้องลุ้นกันดูว่าจะเป็นยังไงในเกมนี้เหมือนกันนะครับก็ผมมองว่าทั้งคู่มีดีพอๆกันจริงๆนะ นะครับ อาจจะค้างๆนะสำหรับเว็บนะครับก็ต้องไปลุ้นกันดูเนี่ยครับว่ามันมีดีกว่านะแอดซิดนะครับก็อาจจะอยู่นะกิโรน่านะครับโผล่มาดีใช่ไหมนะครับรวมถึงคูโบะจากโซซิดาด้วยดังนั้นภาพรวมของนักเตะเนี่ยจูดมันเหมาอยู่แล้วนะฮะเกมในแดนกลางของเรอัลมาดริดมันดีกว่าบาร์ซ่าอยู่แล้วนะครับในเกมนี้ดังนั้นก็ย่องอย่างว่านะครับมันโอกาสมัน เปิดมากว้างสำหรับทั้งคู่จริงๆเพื่อนๆชอบทีมไหนนะครับหรือว่าชอบนักเตะ ชอบสกอร์ไหนคอมเมนต์ทายกันเข้ามานะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันนะฮะในส่วนของข่าวสารนะครับใน Twitter นะเกมเอลกลาซิโก้นะครับก็พร้อมลงทั้งหมดเลยนะครับมีการเช็คฟอร์มเช็คฟิตกันภาพซ้อมก็มีนะโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ที่ลงมาเหมือนกันนะครับส่วนทางด้านของชาบี้ก็ออกมาให้สัมภาษณ์นิดนึงเนี่ยครับมีกุนโดกันนะครับเลวันดอฟสกี้ก็ลงมาเหมือนกันนะนี่ครับยามานนะฮะ เลมันชื่ออะไรนะเลวิสยามานนี่แหละฮะคือเดี๋ยวต้องไปส่องฟอร์มกันจริงๆนะครับกำลัง ดูดีกันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับบาร์เซโลนาในการฝึกซ้อมนะครับก็พร้อมลงนะ ดังนั้นก็ต้องลุ้นกันดูครับเจ้าฟิลิกเนี่ยฮะเจ้าฟิลิกกับเลวันดอฟสกี้ก็ยังลงมาซ้อมกับเพื่อนๆดังนั้นมีแนวโน้มว่าจะลงเหมือนกันนะฮะสำหรับตัวนี้นะส่วนทางด้านของแอตโกมาดริดนะครับ อันเชลติก็บอกว่าเกมนี้เราพร้อมมากนะครับที่จะเล่นในเกมบิ๊กแมตช์นะก็ทุกขุมกำลังไม่มีปัญหาใดๆนะครับพร้อมอย่างแน่นอนครับวินิซิอุสจูเนียร์ก็กลับมาแล้วนะครับก็รอ top form แค่นั้นเองนะฮะณตอนนี้ก็รายชื่อนะครับก็เป็นไปตามที่คุยกันเมื่อกี้นะครับก็พร้อมแน่นอนครับโจเซลูด้วยในหน้าเป้านะพร้อมเป็นตัวเลือกนะครับกำลังสำรองด้วยสำหรับเกมในวันนี้ก็ต้องไปลุ้นกันดูครับว่าทั้งคู่จะออกมาในแบบไหนเดินทางมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับFC บาร์เซโลนาเนี่ยก็ ตัว นะครับอันนี้เป็นแฟนบอลนะครับ FC Barcelona News นะครับ อะไรเนี่ยนะครับ Race New นะครับเป็นเว็บไซต์ของ แฟนบอลนะครับบอกว่าเกมในวันนี้อาจจะเป็นโรเบิร์ตเรวันดอฟสกี้กับราฟินยานะครับแล้วเจ้าฟิลิกนะในแดนหน้านะครับเกมในแดนกลางกาบี้กุนเดกันโรมนะครับโรเมอูนะฮะ เจ้าคอนเซโลอาจจะฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ได้นะน่าจะทำมาผิดเหมือนกันนะฮะกุนเด้กับอาราโจนะครับแต่เซเกนก็อาจจะมองต่างไปในเรื่องของ line up นะครับ ในจุดนี้ นะครับนี่นะครับก็ถือว่าเป็นเว็บไซต์แฟนบอลนะครับส่วนสถิติที่น่าสนใจครับ48 เกมที่ผ่านมาอาจจะอยู่ที่บาร์เซโลนาครับแล้วก็2เม็ดน่าจะมีนะครับในเกมนี้ถึง 90% เลยทีเดียว นะครับ 2.5 ถึง 71 ดังนั้นเปิดหน้ายิงกันแน่นอน นะครับ เรอัล มาดริดเนี่ย 8% นะครับในการ clean sheet เนี่ยมีโอกาสโดนยิงแน่ๆนะครับเมื่อมาเจอกับบาร์เซโลนานะแล้วก็บาร์เซโลนา 29% ในการ clean sheet คือมันต่างกันคือมันอาจจะแพ้ทางนิดนึงเหมือนกันนะครับสำหรับสถิติที่ออกมานะครับเช่นเดียวกับทางด้านของThe Analyze นะครับหรือ Opta นั่นเองครับเกมในวันนี้โอกาสชนะบาร์เซโลนาถึง 41.6% นะครับโอกาสเสมอ 29 นะครับแล้วก็เรอัล มาดริดชนะแค่นะครับ 29.4 แค่นั้นเองนะครับเกือบเป็นไปได้ว่ามาดริดนะครับจะเสมอกัน 29% นะจากการจำลอง 10,000 เกมที่ผ่านมานะครับดังนั้นโอกาสเนี่ยอาจจะอยู่ที่ <coughs> ขออภัยนะอาจจะอยู่ที่บาร์เซโลนานิดหนึ่งนะครับเช่นเดียวกับ The Hard Tackle นะครับ line up มาก็พอๆกันครับยามานตอเรสโรเมโรนะฮะรวมถึงกุนโดกันนะครับส่วนทางด้านของ เรอัล มาดริดนะครับก็เกป้านะครับรูดิเกอร์อาราบ้าเหมือนกันหมดนะครับจูดเบลลิงแฮมเวเนซุสจูเนียร์กับรูดิโก้นะครับเกมวันนี้นะฮะที่น่าติดตามมองก็เป็นเวอร์วาเด้นะครับอาจจะเด่นในแดนกลางนะซึ่งเรอัล มาดริดปีนี้เด่นในแดนกลางเขามองว่านะครับเกมนี้จะจบที่ผลเสมอ2-2นะครับเปิดกว้างจริงๆครับสำหรับผลเสมอนะทั้งคู่นะครับยังคงนะฮะทำสถิติที่ได้อย่างงดงามในซีซั่นนี้นะครับแล้วก็บาร์เซโลนายังคงไม่แพ้ใครด้วยแต่ต้องยอมรับว่านะครับ ทางด้านของทีมเยือนน่ะก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะครับหวังว่าเกมนี้จะทำได้ดีเหมือนกันครับสำหรับทางด้านของเรอัล มาดริดนะฮะส่วนทางด้านเดอะสแตนดาร์ดนะครับสื่อทางด้านของอังกฤษกันบ้างนะครับบอกว่าเกมวันนี้เนี่ยเรอัล มาดริดอาจชนะนะ2-1เลยนะครับอ่ะนะฮะมีความเห็นที่แตกต่างกันไปเหมือนกันนะครับสำหรับในวันนี้นะฮะผมก็ต้องคิดดูหน่อยจากแมสนะครับเวอรี่นะบอกว่าบาร์เซโลนานะครับอาจจะไม่ไหวเหมือนกันในบ้านนะครับให้ไปนะฮะเนี่ยครับเลวันดอฟสกี้มีอาการบาดเจ็บนะครับดังนั้นเกมในวันนี้ก็ต้องไปลุ้นกันดูว่าจะได้ลงหรือไม่เขาให้เรอัล มาดริดชนะไป 2-1 นะครับก็เห็นต่างเหมือนกันนะฮะส่วนทางด้านของสปอร์ตเคด้านะครับบอกว่าเรอัล มาดริดก็จะชนะ 2-1 เช่นเดียวกันนะครับโชว์ฟอร์มได้ดีและกลายเป็นนะฮะที่ทีมที่จะเต็งคว้าแชมป์ในลีกปีนี้นะครับซึ่งมีจูดเบลลิงแฮมนะฮะดังนั้นเกมในวันนี้นะครับบาร์เซโลนาได้เปรียบในเล่นในบ้านก็จริงครับแต่ว่ามองว่าไม่น่าจะไหวเหมือนกันสำหรับเกมนี้นะครับก็ต้องไปลุ้นดูกันว่าจะเป็นยังไงครับส่วน มี line up นะฮะบอกว่าแฟรงกี้เดยองเนี่ยเซรีเร็กนะครับอาจจะกลับมาแล้วนะฮะ90 minute นะก็พูดถึงแผงกลางครับว่าจะใช้ใครกันบ้างครับรูทเรจองจะได้ลงหรือเปล่าเมื่อกี้บอกว่ารูทเรจองมีอาการบาดเจ็บนะฮะดังนั้นเกมในวันนี้ต้องลุ้นในเรื่องของ line up นะครับอาจจะเดี๋ยวต้องตอนเย็นต้องเช็คกันอีกทีนะครับส่วนชับกาบี้นะฮะก็พร้อมลงในเกมนี้อย่างแน่นอน นะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะฮะพร้อมลงนะก็ติดตามกันมาอ่านข่าวกันเรียบร้อยแล้วโรเบิร์ตเลนบันดอฟสกี้นะครับเนี่ยฮะฟรายนะก็เหมือนจะดูดีนะครับแล้วก็เลยครับ ลง training กับเพื่อนๆด้วย good feeling ด้วยนะครับดังนั้นเกมในวันนี้ก็อาจจะเห็นโรเบิร์ตเลบันดอฟสกี้แต่บางสื่อนะครับที่คุยออกไปอย่างเช่นสปอร์ตเคด้าหรือว่านะครับทางด้านของเดอะสแตนดาร์ดเนี่ยบอกว่ามีการบาดเจ็บนะครับก็ต้องน่าลุ้นเหมือนกันฮะสำหรับ line up ณตอนนี้ นะครับก็น่าติดตาม เหมือนกันนะว่าจะออกมาทางฝั่งไหนนะครับส่วนทางด้านของ7 7 สกอร์ครับบอกว่าเกมในวันนี้เนี่ยน่าจะมันกันเลยทีเดียว นะครับซาบี้เนี่ยสร้างความแตกต่างให้กับทีมอยู่แล้วนะครับอันเชลติก็ต้องทำผลงานได้ดีด้วยเหมือนกันนะครับอยู่ที่ว่าเกมในวันนี้เนี่ยโอกาสจบเสมอก็เป็นได้นะ 1-1 2-2 นะครับแต่ว่าให้เรื่องจริงๆแล้วนะฮะนี่นะครับ I will reach face in factory of Barcelona นะครับบอกว่าเกมในวันนี้เนี่ย บาร์เซโลนาจะได้เขาได้เปรียบอยู่เหมือนกันนะครับก็เลือกเชียร์นะครับแต่ผลถ้ามองแล้วเขาก็บอกว่าผลเสมอแหละครับ นะแต่ว่าโอกาสเนี่ยอาจจะอยู่ที่เจ้าบ้านอยู่นิดนึงเหมือนกันนะครับแล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงครับส่วนนักเดิมพันนะฮะคิดว่าเกมในวันนี้ออกมาสูสีกันอาจจะเหลื่อมๆแค่ 2% นะเรอัล มาดริดนะครับจากเว็บเอเชียนบุ๊กกี้นะครับสิงห์เดิมพันกันอยู่ตรงนี้ข้อมูลนะครับรวบรวมนะการเดิมพันทั่วโลกนะครับว่า นะครับลงกันไปเท่าไหร่กันบ้างแล้วก็ไม่ต่างกันดังนั้นราคาแบบนี้ safe zone แหละครับเพื่อนๆชอบทีมไหนกันบ้างก็ต้องคอมเมนต์กันเข้ามานะครับว่าผลจะจบแบบไหนส่วนตัวผมนั้นนะครับผมเรียบเรียงแล้วก็อ่านข่าวมาแล้วผมคิดว่านะครับ3ทีมที่น่าลงทุนวันนี้ยังคงเป็นบาร์เซโลนาที่ได้เล่นในบ้านนะผมมองว่าไม่น่าจะแพ้อย่างแน่นอนนะครับแต่จะชนะได้หรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วก็ใครพลาดก่อนเนี่ยโดนแน่นะครับสำหรับคู่นี้แล้วก็เชลซีครับฟอร์มกำลังโดดเด่นเลยทีเดียวสำหรับช่วงพักหลังมาเนี่ยนะครับน่าจะไหวนะแล้วก็อีกคู่ฝากไว้ด้วยสกอร์สูงบาเยิร์นมิวนิกยิงอุตลุดแน่นอนและเจอกับทีมน้องใหม่ด้วยนะครับดังนั้นวันนี้ฝากไว้ด้วย3ทีมที่น่าลงทุนของช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์หวังว่าจะถูกอกถูกใจทุกท่านนะครับก็ขอบคุณมากทุกคนที่ยังคงนะครับรับชมรับฟังจนจบนะครับคลิปอาจจะยาวนิดนึงซึ่งนำเสนอมุมมองต่างประเทศนะครับรวมถึงทัศนคติส่วนตัวนะครับซึ่งไม่มีอารมณ์หรือว่าความชื่นชอบอะไรนะครับตัดสินด้วยสถิติข้อมูลและก็ความน่าจะเป็นเท่านั้นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดทุกการติดตามของช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์ของเรานะครับวันนี้ร่วมกิจกรรมกันด้วยนะครับหวังว่าทุกท่านทุกคนจะร่ำร่ำรวยรวยเฮงและเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม